โอเคค่ะน้องหลิวนะคะ วันนี้มาลองทากันแดดกันนะคะ เมื่อกี้ฉีดตัวนี้น้องหลิวยกนิดหน่อย
จ้ะ
ฉีดตัวนี้ไปที่มือแล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วเราก็ตามด้วย
แล้วก็ตามด้วยครีมกันแดด
ครีมกันแดดวันนี้น้องหลิวลองทาเลยนะคะ ต้องลูบไปแบบไวๆเลยเพราะว่ามันซึมไวมาก อย่าลูบอย่างนี้นะคะน้องหลิวให้ลูบลงอย่างเดียวเวลาเราทาใช่
อ๋อ อ๋อรูปลงอย่างเดียว
เดี๋ยวเราเติมมาตรงช่วงโคนเห็นไหม ถ้าเกิดนั่นก็เอาตัวน้ำแร่นี่ฉีดอีกที ถ้ารู้สึกว่ามันฝืดไปแต่รู้สึกไม่ฝืดเนาะโอเคอยู่กลิ่นหอมไหม
ไม่ฝืด หอมค่ะ
เดี๋ยวลองเพิ่มตรงโคนแขนนิดนึง เมื่อกี้แค่หยดนิดเดียวเองเนาะ
จ้ะ
อันนี้ SPF 50 นะคะ สารสกัดทับทิม แล้วด้านหลังมือด้วยค่ะ เวลานั้นต้องให้ทั่วแขน ถ้ารู้สึกฝืดว่าเราก็จะใช้ตัวนี้เป็นสเปรย์น้ำแร่ช่วยนิดนึงกลิ่นใบเตย
อืมหอม
หอมไหมคะ
หอมนะ
เอาให้ทั่วเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่าขาวอยู่แถบหนึ่งเลย <laughs> แถบหนึ่งไม่ขาวนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะลองเปรียบเทียบให้ดู เวลาทานะคะ แนะนำนะคะ เวลาทาต้องทามาถึงตรงนี้ด้วยใช่ เพราะมันจะได้ขาวเป็นธรรมชาตินะคะ
อันนี้ก็ลองทดลองก่อน
ลองทดลองก่อน ทั่วไหมคะ
ค่ะ
ทั่วแล้วน้องหลิวลองวางมือให้ ท่านผู้ชมดูนะคะวาง
แบนเลย
สองข้าง <laughs> เอานะคะเดี๋ยววางดูนะคะ นี่ เห็นไหมคะ ข้างนี้ คือข้างที่ทานะคะ แตกต่างกันเลยนะคะ
แตกต่าง
เห็นไหม เป็นไงคะน้องหลิว
ใช่
มันเป็นยังไงคะ
แตกต่างมาก
ขาวเลยใช่ไหมคะไม่ต้องไปเสี่ยงกับสารเคมีอันตราย
ใช่ค่ะ ใช่ใช่
เพราะตัวนี้เป็นสารสกัดจากทับทิม แล้วก็มัน ไม่มีตัวที่ประกัดสีผิว
จ้ะ
เห็นไหมคะ เห็นชัดๆเลยนะอ๋อเห็นชัดๆเลยนะ ต้องยื่นมาอย่างนี้จะเห็น
อืม
โอเค วางมือนะคะ เห็นไหมคะ ข้างที่ทากับข้างที่ไม่ทานี่จะเห็นชัดเลย เป็นไงคะ แน่นอนเลยไหม
ขาวรู้สึกขาวเนียน
มีความรู้สึกไงคะที่ได้ทา
นุ่มและขาวเนียนหอมด้วยค่ะ
เหรอคะ
ค่ะ
แตกต่างจากที่เคยใช้ไหม
คือแตกต่างกันมากเลยค่ะ ทาปุ๊บขาวปั๊บ
พอใช้ครั้งแรกแล้วทาปุ๊บขาวปั๊บเลยนะ แล้วก็มันก็ไม่หลอกตาด้วยนะ
ไม่หลอกค่ะ
เนียนๆ เนี่ยเห็นปะ จากสองข้างยังกับคนละไอ้นี่กันเลย
ไม่หลอกตา
สองข้างยังกับคนละนี้กันเลย
คือ
โอเค ขอบคุณมากนะคะ น้องหลิว
ค่ะ